สวัสดีครับผมพี่น้องผู้ประกันตนทุกท่านครับ ผู้ประกันตนควรรู้มาตรา สามสิบเก้า ขาดส่งกี่เดือน จึงไม่ได้รับสิทธิ์ต่างๆนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้น ขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้น จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับผู้ประกันตนนะครับ เมื่อเราเข้าเป็นลูกจ้างของบริษัท เราได้รับการคุ้มครองจากประกันสังคมโดยอัตโนมัติครับ แต่เมื่อเราออกจากงานแล้ว สิทธิการเป็นผู้ประกันตนของเรานั้นมิได้สิ้นสุดตามไปด้วยนะครับ ทันทีเข้าทำงานเป็นลูกจ้างของบริษัท เงินเดือนของเราส่วนหนึ่ง จะถูกหักเข้ากองทุนประกันสังคม ซึ่งจะทำให้เรานั้นได้รับการคุ้มครองจากสำนักงานประกันสังคมใน เจ็ด กรณี คือได้รับอันตรายหรือเจ็บป่วย ทุพพลภาพ เสียชีวิต คลอดบุตร สงเคราะห์บุตร ชราภาพ และว่างงานครับ เมื่อเราออกจากงานไปแล้ว ก็ใช่ว่าสิทธิประกันสังคมนั้นจะสิ้นสุดลงนะครับ ไม่ใช่ครับ แม้เราจะเจ็บป่วย หรือว่าทุพพลภาพ คลอดบุตร หรือเสียชีวิตภายใน หก เดือนหลังจากออกจากงานไปแล้ว เรายังได้รับการคุ้มครองจากสำนักงานประกันสังคมอยู่นะครับ และสำหรับบางท่านที่ออกจากงานมาเพื่อประกอบอาชีพส่วนตัว เมื่อสิทธิประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม สิ้นสุดลง เราสามารถมาภาคสมัครใจในการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้ โดยส่งเงินสมทบเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทนะครับ ปกติ แต่ตอนนี้มีการเยียวยาช่วยเหลือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ โดยผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นั้น จะได้คุ้มครองใน หก กรณีได้แก่ดังต่อไปนี้ครับ ได้รับอันตรายหรือเจ็บป่วยสามารถรักษาพยาบาลได้ สอง ทุพพลภาพ สาม เสียชีวิต สี่ คลอดบุตร ห้า สงเคราะห์บุตร และ หก ชราภาพครับ ก็เปรียบเสมือนมาตรา สามสิบสาม นั่นแหละครับ และหากเราไม่ส่งเงินสมทบตามกำหนดอย่างสม่ำเสมอ เราอาจสิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้ ถ้าเราไม่อยากเสียสิทธิ์ดังกล่าวนั้น จงอย่าขาดส่งเงินสมทบเกิน สาม เดือนติดต่อกันนะครับ เพราะจะสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนตั้งแต่เดือนแรกที่ไม่ส่งเงินสมทบ และหากส่งเงินสมทบไม่ครบ เก้า เดือนภายในระยะเวลา สิบสอง เดือน จะสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนตั้งแต่เดือนที่ส่งเงินสมทบไม่ครบ เก้า เดือนแล้วนะครับ นอกจากการส่งเงินสมทบไม่ครบตามกำหนดแล้ว การเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ยังสามารถสิ้นสุดลงได้เนื่องจากเหตุอันอื่นด้วย คือผู้ประกันตนเสียชีวิต หรือกลับไปเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือลาออกจากมาตรา สามสิบเก้า ครับ เห็นไหมครับว่าถึงเราจะออกจากงานแล้ว เราก็ยังสามารถได้รับการคุ้มครองจากสำนักงานประกันสังคมอยู่นะครับ ด้วยเงื่อนไขที่ไม่ยากเลย หากสมาชิกท่านใดต้องการสมัครใช้สิทธิ์ดังกล่าวสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก ครับผม และสุดท้ายก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและท่านนั้นจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับผู้ประกันตนนะครับ หรือท่านใดมีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ผมจะหาข้อมูลมาตอบทุกท่านเลยนะครับ